ต้นด้วยนะต้องช่องช่องนี้เลยครับ
ค่ะ
ทางคอมทางคอมใช้ทางคอมเนี่ยอ่า
อ่า
ร้องด้วยเต้นด้วย
ดนตรีมาครับ
เซ็กซี่ด้วยนะ อ่ะ ทาง control ทางด้านโน้นปล่อย sound คาราโอเกะบนเวทีด้วย
ครับ ครับผมหุงได้เลยครับ ซาว
อ่ากด home ใหม่อ่า home ใหม่
อ๋อ กดหัวใหม่แต่ก็ไม่บอกกับเราทีแรกกด
เฮ้ยกด home
อ๋อ
อ่ะปล่อยซาปล่อยปล่อยตรงนี้ปล่อยเพลงไปแล้วแต่ sound ยังไม่มา ถ้าไม่นั่นก็เอาเอาแผ่นเลยนะ ต่อสายผิดไหม
เกิดเกิด
อ๋อต่อผิด
งั้นเราคุยกันก่อนดีไหมลูกอ่า
อ่าคุยกันก่อนเลยคุยกันก่อนเลย
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ห้าขวบ
ห้าขวบ
อ่าขวบเรียนหนังสือหรือยัง
เรียนแล้ว
อยู่ปออะไร
ปหนึ่ง
นี่นี่ครับข้อหนึ่ง
แล้วหนูมากับใครเนี่ยหนูมากับใคร มากับใครลูก
มากับใคร
มากับพ่อกับแม่กับพี่บิวกับพี่เกล
โอ้มาทั้งโคตรเลย
อืม มามามาทางบ้านอืม
มาทั้งบ้าน แม่แม่ชื่ออะไร
เนิร์ส
เห็นไหม
โอ้โหแสดงแม่
ขนาดชื่อนุชยังนูส
เอาใหม่เอาใหม่ นูนู
โอ้โหโนโนโน แล้วพ่ออ่ะ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งดูดู
โอ้
แล้วพ่อชื่ออะไร
ครมสุ
เฮ้ยพูดดีๆดิ
คมซุปเปอร์โจ๊กรูปหล่อฟันหล่อน่ารักใจดีแล้วก็เป็นคนหล่อด้วย
อ๋อนี่
อ่า
หล่อมาก
หล่อมาก
ลูกนี่ลูกมึงมึงพ่ออยู่ไหน
ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่นี่
โอ้โห
เป็นพ่อที่หล่อมาก
โอ้ ไอ้ควายอายุอายุหกสิบกว่ายังมีลูกตัวแค่นี้เลย มึงนี่อยากตลอด
อืม
ก็
พี่
ก็พ่อเขาขโมยหนูไปที่แถวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อตอนออกใหม่ๆ
กูไม่เปลี่ยนเตียงข้างๆมา
แล้วใช่พ่อตัวเองหรือเปล่าลูก
ฮะ
ใช่พ่อตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งเพราะพ่อร้องเพลงเก่งลูกต้องร้องเพลงเก่งด้วย
ครับ
ได้ไหมเต้นด้วย
ค่ะ
เซ็กซี่ด้วย
ค่ะ
ก่อนที่จะร้องเซ็กซี่อ่ะเขาถ่ายรูปเนี่ยอ่ะท่าเซ็กซี่หน่อย
อ่ะ เซ็กซี่ อุ้ยนี่เหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ย
เหมือนแม่
โอ้ยน่ารักเหมือนแม่
ตอนแรกเหมือนแม่ ดนตรีมา
อ่ะดนตรีมาเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอ้โหเอวดีด้วย อุ้ย
อันโม เล่นอะไร เอาลำพีมาปั่นก็ไม่หาย ถ้าชีขันอยู่ข้างใน ขันหัวที่หลังคนลุกทุกที อาบน้ำจากอุ้มน้ำคนเก่า อุ้มเอาสลีต้องแบบนี้ อีกนาทีพออยากดี แล้วสิ่งในห้าสองที นี่คนดีมันลุกค ฉัน อา
เออเออเออ
อา
อุ้ย เองเองครับ
เป็นอะไร
ขอบคุณครับ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
จ้าจ้าจ้า
ที่คันอยู่ข้างใน
เออ
จะหายยังไม่รู้หน่อย ฉันต้องคอยคันอยู่แบบนี้ ฉันก็สีคอยปัญญาดี ฉันก็สี สามปี
อาการ
อ่า
อุ้ย เฮ้ยลงลงมา
ฉันรู้ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลี หาย ฟันที่คันอยู่ข้างใน ฉันรู้ที่ละควันลุกทุกที หากใครรักษาให้ได้จะเอาอะไรให้ยกให้ทันที อันนี้ก็สีคอยปัญญาดี เราต้องไม่ใช่แต่ถ้าของพี่ ยาดีวันนี้คุณหายค่ะ
เต้นด้วยเซ็กซี่หน่อยเลื้อยแบบโคโยตี้
อ่าอ่าก่อนโอ้โห ยิ้มหวานหวาน เต้นแบบเซ็กซี่แล้วยิ้มหวานหวาน
แม่จ้า แม่ไปดูหน่อย ฉันต้องคอยคันอยู่แบบนี้ อันนี้ก็สีคอยปัญญาดี เราเรา เราที่กันตามดี ยาก็ดี นี่อาการคันคัน อา
โอ้
อา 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 เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ถ้าจีดขันอยู่ข้างใน คนลุกทุกที หากใครรักษาให้ได้ จะเอาอะไรให้ยกให้ทันที ฉันก็สีคอยปัญญาดี ฉันก็สี สามที ยาก็ดี วันนี้คนหายค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อ
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงมันก็ก้มก็แก้มก็แก้ม
เออร้องเองหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนกับเหมือนกับวันนี้ไม่ได้นอน
ร้อง
นี่
นี่นี่เมื่อกี้ร้องเองหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้
เปิดสาวอ่ะนะ
ไม่ได้เปิด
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 ร้องเอง
ร้องเอง
เออ
ตอนนี้ไม่ต้องดนตรีได้ไหมไม่ไม่เอาดนตรีเลย
แม่สาวเลย
ไม่เอาซาวร้องสดๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนลองร้องให้ลุงฟังหน่อยสิ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ไม่เซ็กซี่เลยนี่เอาเซ็กซี่หน่อยสิ
อะ
โอ้ย อันนี้ไม่เซ็กซี่แล้วมันเอาเบรกขี้เอาดิ
แต่เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่อ่ะ
เอา
อ่ะ อ่ะ
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
สุดยอด
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
อันนี้เซ็กซี่ด้วยโอ้ขอบคุณครับโอ้มาฝากลุงไว้
นะอ่ะ อืม เซ็กซี่ซะด้วย
ลองลองเซ็กซี่เที่ยวดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้หยุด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 
อ่ะ
เสียงนี้หนูไปได้ยินที่ไหนมา
พ่อแม่ค่ะ
โอ้ โอ้ย อายอายเลยอย่างนี้พ่ออายเยอะเลยเนี่ยลูกพูดไปอย่างเงี้ย พ่ออายนะเนี่ยคนเยอะเลยพ่ออายเลยพูดอย่างเงี้ย นี่แล้วมาขำอีก
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่ร้องไงแม่ร้องไง
แม่แม่ร้องไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ย้
โอ ย
แม่งร้องได้ใจซะด้วย
แม่ร้อง
ไม่ใช่เสียงพ่อ
เห็นว่าเห็น เสียงเพราะใช่ไหม
เออเออ
ไม่ใช่เสียงพ่อ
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 คนอ้วนๆเนี่ยเสียงมันได้ใจจริง
เซ็กซี่มากแล้วพ่อร้องยังไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงอย่างนั้นชายควายถูกเชือดกู ไม่รู้ตัวไม่จริงหรอกหนูไม่ได้ยินหรอกหนูหลับแล้ว
แต่พ่อรับแขกก็เลยเปิดไฟมาดู
นั่งไงไอ้สัตว์อารมณ์จัดเลยทับแขน
แหมมีการบอกพ่อทับแขนเลยเปิดไฟมาดู หืม
แล้วป่านนี้ทำไมยังไม่นอนนะลูก
ดูมา
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ดูมา
พูดจริง
เฮ้ย
พูดเล่น
อ๋อไม่
อ๋อก็ยังชั่วพูดเล่นโอ้ใจหายหมดเลยเด็กตัวแค่นี้จะไปติดม้าได้ยังไง
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เออ
ดูดวันละกี่เม็ด
สองเม็ด
โอ้
พูดเล่น
โอ้ก็ยังชั่ว
พูดเล่น
เด็กพูดเล่นนะครับอย่าไปเชื่อนะดูดสีอะไร
สีส้ม
อุ้ย
เฮ้ย
พูดเล่น
พูดเล่น
อ๋อพูดเล่นก็ยังชั่วดูดกับใคร
กับลุงบา
พูด พูดเล่น
พูดจริง
เดี๋ยวลูกก็โดนตำรวจจับหรอกตำรวจเยอะด้วย
อืม
เจอตำรวจทำไง
ถ้าเจอตำรวจ
สวัสดีค่ะพี่น้องครับพี่น้องครับดูที่ฉลาดดูที่ฉลาดกระบอกเล่นห้ามลือก็ระวังสองขวด
โอ้โหสมองกูแห้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ก็พอเจอตำรวจก็สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับดูที่ฉลากดูที่ฉลากคาราบาวแดงห้ามดื่มเกินวันละสองขวดไอ้ควาย ไม่ได้รู้เลย
อืม น่ารักจริงๆ
ใช่
โอ้เด็กคนนี้
อืมทำไม
กูอยากมีลูกน่ารักแบบนี้บ้างแต่ทำยังไง
อยากมีลูกน่ารักอย่างนี้
เออ
ทำไงดีลูก
ก็ก็เอาเมียใหม่พ่อมาได้นี่เอาเมียกว่าเดี๋ยวพ่อจัดให้
สุดยอด
อี
เอาเมียมาเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาจะจับเต็มด้วย
โอ้โห
เอาเมียมาไวๆเลยดิจัดให้และจัดเต็มด้วย
โอ้กูเสียเมียเขาแล้ว
เออ
อืมร้องได้ไหม
หาเมียใหม่ดิ
ฮะ
ทำทำไมทำไมไม่หาเมียใหม่เรา
ทำไมไม่หาเมียใหม่แล้วเมีย
ไม่มีไม่มีใครชอบลุงมาดิหาให้ลุงได้ไหมล่ะ
หาได้ไหม หาได้ป่ะล่ะ อ่า ไม่ได้ อ่ะ
มีร้องได้เพลงเดียวเหรอ
อีกเพลงหนึ่งฮะเด็กดอยใจดี
อีกเพลงหนึ่ง Thank you.
เด็กดอยใจดีก่อนอ่า
อ่า ร้องได้เหรอเด็กดอยใจดี
ได้เพลงเก่าหน่อยแต่ก็โอเคนะ
แล้วเก่งกับกูอีกขนาดกูมีเนื้อกูยังร้องคล่อมเลย ร้องได้เหรอ
ร้องได้
ถ้าร้องได้ก็ต้องมีรางวัลกันแหละนี่อ่า
อ่ะ ดนตรีไปเลย
ดูดิเขาบอกจะให้รางวัลวิ่งกันใหญ่